สวัสดีค่ะ พี่มินุชลินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่าเหนื่อยล้าหมดแรงกับการทำมาหากิน กับการหาเงินเลี้ยงชีพ เราจะต้องวางใจเช่นไรดี หรือปฏิบัติธรรมเพื่อฟื้นฟูจิตใจเช่นไรดี เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนไว้ว่าถึงเรื่องนี้ไว้ <coughs> นั่นก็คือเราก็จะต้องหาเวลาพักบ้าง ถ้ามันไม่มีเวลาพักจริงๆ เราก็จะต้องพิจารณาให้ดีว่าที่คำว่าไม่มีเวลาพักจริงๆนั้น เพราะเราเอาเวลามาคิดใช่ไหม ถ้าเกิดเราเอาเวลามาคิดนั่นแหละเอาเวลานั้นนั่นแหละมาพัก พักจากความคิด มาอยู่กับลมหายใจ มาอยู่กับร่างกายกระเพื่อมเข้ากระเพื่อมออกอันเป็นผลจากลมหายใจ มาดูกายเคลื่อนไหวต่างๆ หรือการดำรงอยู่ของกาย การมีอยู่ของกาย ให้กลับมารู้สึกเนื้อรู้สึกตัว นี่แหละเราจะได้เอาเวลาพักมา แต่ถ้าเกิดมันไม่มีเวลาพักจริงๆ เพราะหน้าที่การงานบีบรัด ก็จะต้อง เอาเวลาพักนั่นก็คือแวบมาดูลมหายใจ มันจะกี่นาทีหรืออะไร ก็ถือว่ายังได้พักเป็นจำนวนนาทีมันก็ยังดีกว่า แต่บี้ตะบันทำงานโดยไม่มีเวลาพักเลย ไม่มีเวลาเอาใจมาอยู่กับสิ่งอื่นนอกจากเรื่องการงานหรือหมกมุ่นอยู่กับการหาเงินเลย มันจะต้องเอาเวลามาพักบ้าง พักเพื่อตัวเองบ้าง เพราะจิตใจมนุษย์ นั้นเวลาบ้างานแล้วมันจะเกิดทั้งความโลภความแล้วก็โทสะขึ้นมา อยากจะทำให้ได้ อยากจะมีแต่ทำงานทำงาน โดยที่ลืมไปเลยว่าเรากำลังเบียดเบียนร่างกายอยู่ แบบนี้เป็นต้น มันก็พูดยาก เพราะมันเป็นเรื่องของวิบาก วิบากมันทำให้ทุกข์ วิบากมันทำให้ยาก มันก็เป็นภัยของวัฏฏะนั่นแหละ เราสร้างทานบารมีมาไว้ไม่ดี เราจึงจะต้องเผชิญสิ่งสิ่งนี้ แต่ถ้าเกิดเรายังปล่อยให้สิ่งสิ่งนี้ครอบงำเราอยู่ มีอำนาจเหนือเราในการที่จะหลงบ้าแต่การทำมาหากินอย่างเดียว โดยที่เบียดเบียนร่างกายและจิตใจ ไม่ให้ผลประโยชน์กับการดูแลรักษาจิตใจและร่างกายเพื่อที่จะเอาไว้ ปฏิบัติกรรมฐานเพื่อออกจากวัฏสงสารบ้าง ตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นโมหะ โมหะที่ครอบไว้ด้วยโลภะและโทสะ มันเป็นเรื่องกิเลสของคนบ้างาน บ้าหาเงิน เพราะถูกวิบากความไม่มีบีบคั้นบีบรัดรนจิตใจ ทำให้จิตใจต้องร้อนรนอยู่กับการทำมาหากินอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราอ่านระบบนี้ไม่ออก และเราไม่แบ่งเวลามาปฏิบัติ เพื่อออกจากวัฏสงสารบ้าง ระบบนี้มันก็จะ ยืดยาวต่อไปในภพชาติหน้าด้วย เพราะเราสร้างระบบไว้ให้กับตนเอง แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจระบบนี้ และเรา ฝืนมันบ้าง เอาเวลามาปฏิบัติธรรมบ้าง ปล่อยวางมันบ้าง จะตายก็ตาย จะไม่มีกินก็ต้องไม่มีกิน ถ้าเกิดเราจิตใจแน่วแน่มั่นคงแบบนี้ เชื่อเถอะว่าธรรมะไม่ปล่อยให้เราอดตายหรอก แต่เราจะต้องมั่นคงจริงๆ ไม่ใช่อย่างขาไว้สองข้าง ถ้าอย่างขาไว้สองข้างมันแปลว่ายังไม่มั่นคง ยังจิตใจโลเลอยู่ ยังจิตใจโลเลในทางเชื่อมั่นบ้างไม่เชื่อมั่นบ้าง แบบนี้เนี่ยแหละธรรมะมันไม่มีอานุภาพ ถ้าจิตใจมั่นคงแน่วแน่แล้ว เหมือนพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านไป อยู่ป่าอยู่เขา ทำไมท่านถึงยังจะมีคนมาตักบาตรใส่บาตรท่านอยู่ ก็เพราะจิตใจท่านแน่วแน่มั่นคง ถ้าเราเอาอย่างท่านบ้าง เราจะสามารถสู้วิบากกลับได้ และเราจะสามารถรอดพ้นในวิบากของตนเองได้ ด้วยอำนาจของบุญกุศล จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ใครมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะ หรือสามารถเข้าร่วมกลุ่ม LINE Open Chat สามารถสแกน QR Code เข้ามาร่วมตั้งคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ใครปฏิบัติแล้วติดขัดตรงไหนก็สามารถส่งคำถามมาได้นะคะ โดยมีพี่มิ้นเป็นผู้ตอบเองค่ะ และขอเชิญชวนร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ โดยการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรที่มีพลังงานของเสด็จพ่อองค์เพชรและเหล่าคณะสัมมาเทวดา พลังงานต่างๆเหล่านี้จะมาช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรม ส่วนปัจจัยค่าครูจะกลายเป็นทรัพย์ของเสด็จพ่อองค์เพชรและเหล่าคณะสัมมาเทวดา ท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้น และเวลาที่เทวดา ทำบุญนั้น บุญจะสำเร็จเกิดขึ้นเป็นบุญญาฤทธิ์กับเทวดาทันที ท่านจะมีอานุภาพและเหตุปัจจัยมากขึ้น ก็จะกลับมาช่วยเหลือเราที่เป็นผู้บูชาค่ะ ก็จึงขอฝากไว้ด้วยนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว จะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ